ชายแดนเดือด กองกำลังบูรพาไล่บี้ 4 เหตุการณ์โคตรระทึก จับ ช่วยสกัดล็อตใหญ่ 28 รายในวันเดียว สวัสดีครับ ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ขอพาคุณผู้ชมลุยชายแดนสระแก้วแบบแน่นๆ เหตุการณ์เข้มข้นระดับหนังแอคชั่น แต่เกิดขึ้นจริงในไทยวันเดียว ภารกิจเข้มชายแดน อรัญประเทศ 4 เหตุการณ์เดือด 1. ล็อตใหญ่ คนไทยหนีภัยบัญชีม้าโดนรวบ 13 ราย ร้อยทพ 1204 ออกลาดตระเวนกลางไร่อ้อยถนนหมายเลข 3383 แล้วก็เจอจริง คนไทย 12 ราย โดนหลอกไปทำงานในกัมพูชา ก่อนถูกบังคับเปิดบัญชีธนาคาร เสร็จงานก็ถูกส่งกลับชายแดน แต่ต้องควักเงินค่ารถกลับ 5,500 ถึง 8,500 บาท ยังไม่พออีกหนึ่งราย โดนหลอกไปเปิดบัญชีเหมือนกัน แต่ถูกส่งกลับเพราะโทรศัพท์พัง 2. วิ่งหนีเว็บพนันคาสิโนปอยเปต 10 ราย ไทย 9 มาเลเซีย 1 ร้อยทพ 1204 จัดกำลังลาดตระเวนบริเวณที่บ้านหนองปรือ เจ้าหน้าที่เจอคนไทย คนมาเลเซีย หนีเว็บพนันหลังเว็บปิดตัว สถานการณ์ฝั่งกัมพูชาไม่นิ่ง เขาเลยต้องเสี่ยงลอบกลับบ้าน แต่ทุกคนต้องจ่ายค่าลอบเข้ามาไทย 5,000 ถึง 8,500 บาท 3. แรงงานกัมพูชาพร้อมเด็กติดตาม 5 ราย ร้อยทพ 1202 พร้อมตมสระแก้ว ตรวจบริเวณบ้านดงงู พบกลุ่มแรงงานกัมพูชา 2 คน พร้อมผู้ติดตามอีก 3 ราย ทั้งหมดลักลอบเข้าเมืองเพื่อกลับมาทำงานคัดผลไม้ขายเสื้อผ้า ส่วนผู้นำพาเห็นท่าไม่ดี วิ่งหนีกลับกัมพูชาไปทันที รวมผลงานวันเดียว 28 ราย ชาวไทย 22 ชาวกัมพูชา 5 ชาวมาเลเซีย 1 ถูกส่งต่อให้ตำรวจสภ.คลองน้ำใส และสภ.คลองลึกดำเนินคดีตามกฎหมายเรียบร้อย ถ้าคุณผู้ชมชอบข่าวร้อนแบบนี้ อย่าลืมคอมเมนต์บอกความเห็น กดไลค์ให้ผม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดติดตามช่อง 28HB News ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ